พีชายไปก่อนไปเลยเออไม่ทอดัดคุณ่ซื้อผาชยซื้อาชยซื้อชยังเฮ้ยทำไมเล่นดาดีวะเอ้าเป็นเป็นดาเล่นงายดาง่ายดาเล่ง่ายดอ่าอีซี่อีซี่ก็เชื่อเชื่อเชื่อเชือ่าไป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 อ่าเชื่เอเชือสองสองไหมสอองสองสองไม่่ววยรอไว้รอไว้รอไว้ รังรังอ้ลยดตายยัง่ตายจริงยมตายจรวิ่งวิ่งวิ่งเขเข้าเขเข้าเข้าเข้าลยเลยเยใครตายดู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 ดดูดูดดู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 ดดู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 ดดู ไม่มันใช้ยังไงอ่ะมันกดยังไงคลิกซ้ายเหรอกดยืนกดยืนยึดปุก่อนแล้วก็ดึงซ้ายอ๋องี้ยเหรอเงี้ยเหรอไม่มัต้องมันสำหรับคนที่แบบว่าต้องแบบอยู่คนเดียวอ่ะไอพวกอยู่คนเดียวอ่ะต้องต้องไปเพื่ออะไรเพื่อให้ไมไม่ไม่เราจะไม่อยู่คนเดียวเราอยู่กับเป็นตี้เว้ยเป็นตัวตีนเว้ย

นี่แหลมาถึงแล้วโอ้ยอโมกูโอ้ยอโมกูนโดนไล่ออกแม่พวกมึงโดนไล่ออกโดนไล่ออกมั่งั่งไม่โดนไม่โดนไม่โดนมังั่ปีปอปีปปเดยกหัยก Thank you